รวมใจสารสายใยมุทิตาจิตในวันเกียรติยศของผู้ให้สู่เส้นชัยในวันเกษียณชาวกศอนอสุรินขอเชิดชูครูและบุคลากรบบที่ได้เกษียณอายุราชการทั้งเก้าท่านดังนี้กศอนอำอเภอเมืองสุรินนางสาวดาวรุ่งภูม,มิมาครูชำนาญการพิเศษในายสุวิทย์อดุลสุข พนักงานขับรถยนต์ารรตนางอนงเกิดเหมาะ,ะครูกศอนอตำบลกศอนอำอเภอจอมพระญญานางนิสาชนฉัดทองบรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษกศอนอำอเภอขวาวสินรินนางอ,อรชรเปรียบนานญญาครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน กศนออำเภอชุมพลบุรีนางจำนงฤทธิลนครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนกศนออำเภอรัตนบุรีนางพลกษาชาติจันพร้อมครูกศนอตําบลกศนออำเภอสังขานางจันทิมาสิงห์ะครูกศนอตําบลน,นางมณีสามใจครูกศนอตําบล หากเราต้องจากกันจะเป็นด้วยเหตุใดเก็บความคิดที่คล้ายกันกับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้หากวันไหนที่เธอเกิดจะเจอทุกภยัย จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ขอเพียงแต่เขียนมาขอเพียงส่งเสียงมาจะไปหาจะไปในทันใดจะไปยง ไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีไปให้เธอได้ความสบายใจโพรดจงรู้ว่ามีอยู่ตรงนี้อีกคนกับชีวิตที่วกวนจะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ วุ่นใจจะไปทีทันใดจะลงไปจะใกล้ไกลจะหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจจิตใจยังร อยากให้เธอได้มีสิ่งที่ดีเรื่อยไปหากวันไหนเกิดทุกข์ภัยโปรดจงมั่นใจถึงจะรี ใกล้ๆถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ ด้วยรักและผูกพันตลอดไปจากใจชาวกศออนอสุริน